สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ ช่วงนี้หมูแพง เรามากินปลาดุกย่างกันดีกว่านะคะ ปลาดุกย่างร้านพี่ต่ายนะคะ ไม่เหม็นคาวนะคะ ไม่มีเมือกนะคะ ดูนะ ดูตัวนะคะ ไม่มีเมือกสักนิดนะคะ ตัวเหลืองมาก เหลืองมากนะคะ ยิ่งมาทานกับ อันนี้เป็นปลาร้านะคะ พี่ต่ายไม่ทานน้ำพริกน้ำหวาน น้ำพริกปลาหวานอะสะเดาพี่ต่ายไม่ทาน พี่ต่ายจะเป็นปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้า ดูดูดูสะเดานะคะ สะเดา โอ้ยปลาดุกมันคู่กับสะเดาแท้ๆนะคะ พี่ต่ายจะบอกว่าถ้าใครได้รับปลาดุกย่างพี่ต่ายไปแล้วถ้าเกิดยังไม่ทานให้ใส่ช่องฟิตไว้ก่อนนะคะ เวลาจะทานนะคะ เอาปลาดุกย่างนะคะ มาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ ถ้าใครมี แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาไปทอดน้ำมันนะคะ คือตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ แล้วเอาปลาดุกย่างของพี่ต่ายลงไปทอดซ้ำอีกทีนะคะ ดูพอให้หนังมันตึงนะคะ เห็นไหม พอให้หนังมันตึงๆนะคะ แล้วก็กลับอีกสักทีหนึ่งนะคะ กลับปลานะคะ ไม่ใช่วิ่งกลับนะคะ <laughs> กลับนะคะ กลับปลาสักทีหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เอาขึ้นเลย ไม่ต้องทอดนาน ไม่ต้องทอดนาน เขาเรียกอุ่นนะคะ อุ่นนะคะ พอให้หนังมันตึงๆนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ แล้วหน้าสะเดานี่แบบพลาดไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ตลาดนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงว่า อุ๊ย ปลามันจะสุกถึงเนื้อในไหม กลัวเป็นแดงๆอยู่ข้างในนะคะ กลัวเป็นเมือก กลัวเหม็นคาว ไม่ต้องกลัวเลย ปลาดุกร้านพี่ต่ายสะอาดมากนะคะ เราย่างด้วยเตาถ่านแบบโบราณเลยนะคะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองมาก เราย่างใจเย็นมากนะคะ ทำให้ปลาเราสุกถึงเนื้อใน สุกยันหัวนะคะ สุกยันหัว ถ้าใครสนใจนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ มี 3 ตัวเบ้งๆอย่างนี้เลย ตัวเบ้งๆตัวใหญ่ๆนะคะ แพ็คหนึ่งมี 3 ตัวนะคะ 150 บาทนะคะ 150 บาทนะคะ 3 ตัว ไม่ต้องลำบากไปหาซื้อเจ้าอร่อยที่ตลาด ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไปหาซื้อเองนะคะ สนใจทักพี่ต่ายมาเลยค่ะ จัดส่งฟรี ไม่ใช่ฟรีค่ะ มีค่าจัดส่งถึงหน้าบ้าน 50 บาทเองนะคะ รอรับที่บ้านได้เลย ประหยัดกว่าเราไปเปลืองค่าน้ำมันรถไปหาซื้อทานเองนะคะ สนใจทักมาเลยจ้า ปลาดุกย่างนะจ๊ะ มีไปแอมกับสะเดา น้ำพริกน้ำปลา น้ำพริกปลาร้า อุ้ยสุดแซ่บนะคะ สนใจทักมาจ้า น้ำลายไหลนะจ๊ะ น้ำลายไหล